ได้
นี่เป็นกฐินนะงานกฐินนะครับท่านผู้ชมนะนี่ก็ถวายหลวงพ่อ
อ่าเชิญครับเชิญครับโอ้อันนี้พุ่มใหญ่
อ่ากับข้าวอย่าเพิ่งถวายนะเดี๋ยวถวายเป็นสังฆทานซะก่อนนะ อย่าเพิ่งประเคนนะ
อ๋อ
อย่าเพิ่งประเคนอย่าเพิ่งถวายนะครับวางไว้ก่อนนะ
ถวายพ่อปู่แล้วก็พญานาคในถ้ำนะ
อ่า เดี๋ยวจะได้ถวายเป็นสังฆทานนะครับ วางไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งประเคนนะวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะถวายเป็นสังฆทานนะครับ ว่าวันนี้หลายคนหลายท่านนำกับข้าวของคาวของหวาน มาถวายนะเอาท่านนี้ท่านเอาคนเป็นสังฆทาน ของท่านผู้กับเมืองบนนะได้ยอด สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะท่านผู้กับนะครับได้ยอดนะตอนนี้สองหมื่นสามพัน สามร้อยยี่สิบเก้าบาทโมทนาบุญนะอันนี้เป็นของท่านประธานนะครับ อ่า
ในระหว่างนี้นะท่านก็เจ้าภาพกฐินแต่ละกองนะครับนับยอดให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากที่พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลนะครับเราก็จะได้มารวมยอดแล้วก็แจ้งยอดให้กับทาง เจ้าภาพทุกๆท่านและสายบุญทุกๆคนนะครับได้รับทราบเรื่องของ ยอดกฐินในปีนี้นะครับตอนนี้นับได้เลยนะครับนับได้เลย
ทุกคนทุกท่านตั้งใจถวายเป็นสังฆทานถวายพระพุทธก่อนนะตั้งใจพร้อมๆกันนะครับเชิญเชิญจ้า ก็หลายท่านหลายคนนะเอาอาหารมาถวายก็จะได้เป็นบุญกุศลถวายเป็นสังฆทานนะ ตั้งใจทุกคนทุกท่านประนมมือขึ้นนะจ๊ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตกใจโทรศัพท์
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เฮ้ยเออดีเลย
แด่พระภิกษุสงฆ์
โอ้โหตกใส่มาปฐมมัน
ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน นะทุกท่านนะ
เมื่อวาน
ช่วยกันประเคนถวายของคาวของหวาน
สาม ไปไป ว่า วานนี้
เป็นสังฆทานเป็นบุญใหญ่
ผมสี่ร้อยล้านวิวอ่ะ
นะวันนี้ได้มาทำบุญรักษาศีลด้วย
สี่ร้อยล้าน
อ่า
ถวายสังฆทานด้วย
ก็ถ่ายหลายคนละช่องอ่ะคนละระบบคนละระบบ
ถวาย วิหารทานด้วยเรียนเชิญนะทุกท่านเลยนะ
ถ่ายหลายระบบ
อ่าเรียน
ยาวตลอดไปองค์ใดองค์หนึ่งถวายประเคนได้เลยจ้า
ตรง TikTok อะไรมั่วตัว
อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานนะครับตรงพระครูกิตินะครับนะครับ
ท่านประธานมาข้างหน้าตรงพระอาจารย์ได้เลยนะ
ก็สายเต็มเลยเอ๊ะก็ลบออกแล้วมันเต็มเลย ไว้
เชิญเชิญนะเชิญผู้กำกับนะครับ
อ่าเชิญนะครับตรงด้านนู้นนะฮะ อ่าท่านใดพร้อมแล้วก็
ครับท้ายๆด้วยด้วยนะนะโอ้ทุกองค์เลยนะ อ่า
ยกประเคนถวายได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยว นะครับขณะนี้ท่านเจ้าอาวาสพระครูกิตินนทคุณนะครับก็ได้มอบ พระเศรษฐีนวโกฏนะครับให้กับทางท่านผู้การนะครับท่านประธาน
จะไปถ่ายไว้ไอ้นั่นมันไม่อยู่อ่ะ ไม่อยากแก้ไปไหนมันไม่ถ่ายไม่อยู่มันถ่ายเห็นอยู่แวบๆไปไหนแล้วมัน
เรียนเชิญท่านประธานดำเนินการและก็ท่านประธาน
เรียนเชิญท่านประธานท่านพลตรีปรารถนาแทนผา รับของที่ระลึกถึงพ่อเศรษฐีนวโกฏ นะฮะ หนึ่งองค์ แล้วก็ท่านประธานกรรมการดรธีรวัฒน์ สุรเศรษฐ์รับ ของที่ระลึกจากเจ้าอาวาส เศรษฐีนวโกฏหนึ่งองค์ แล้วก็ท่านประธานดำเนินงาน นายวรพัฒน์สุนทรผริตรับ นะครับของที่ระลึก
อ่าหนิงหนิง ขอขอมาอีกองค์หนึ่งหนิง
เศรษฐีนวโกฏนะ
หนิงขอเศรษฐีนวโกฏมาอีกองค์หนึ่ง อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรียนให้ ทางคณะเจ้าภาพนะระหว่างที่นับยอดนะครับท่านใดนับเรียบร้อยแล้วก็เขียนเขียนยอดเขียนชื่อคณะนะครับ
อานิมนต์พระคุณเจ้าฉันได้เลยครับฉันได้เลยนะ
อ่าแล้วเดี๋ยวหลังจากอ่า ท่านพระคุณเจ้าท่านฉันเพลเรียบร้อยแล้วก็ ก็จะได้นำมาถวายทางพระอาจารย์นะ อ่าระหว่างนี้ ระหว่างที่นับยอดนะครับยังไม่ได้ถวายเดี๋ยว ให้ท่านสุวรรณผู้ใจบุญนะครับเผื่อใครอยากจะร่วมต่อยอดอีกหนึ่งกองนะและจะได้ถวายเป็นการปิดยอดกฐินในปีนี้นะครับ อ่าตามศรัทธานะครับตามศรัทธานะอ่าใครร่วมต่อยอดกฐินกับท่านสุวรรณก็ขอให้ ทำอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนขยับแขนก็ขอให้มีเงินล้านอันนี้จะเป็นกองสุดท้ายในการปิด